คลิปนี้ก็ เป็นการพามาดูแล้วก็เทคนิคการประกอบอตัว ราวแขวนผ้านะครับ ตัวนี้จะ สูงที่ สองเมตรนะครับ แล้วก็ ยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ก็นี้นะครับก็มาดูเป็นเป็นสองชั้นนะครับ ก็สูงพอดีกับประตูเลยครับ การที่จะใส่เข้าไปในประตูในห้องนะครับ ต้องสไลด์เข้าไปตรงๆนะครับ เพราะว่า ตัว ตัวราวเนี่ยครับ มันจะเท่าพอดีกับช่องประตูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจะเอามาให้ดูนะครับ นี่ครับ ลากไป นี่ครับ จนกับประตูพอดีนะครับ ก็คือต้องลากเข้าไปตรงๆนะครับ สามารถที่จะลากเข้าไปได้นะครับ ตัวสองเมตรนะครับ เทคนิคการประกอบนะครับ ก็ อย่างแรก ให้เรา เอาตัวนี้นะครับ ตัว มันจะมีสี่ตัวนะครับ ที่จะเท่ากันก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวชั้นบนนะครับ แล้วก็ตัว ตัวล่างนะครับ ตัวล่างมันจะอ้วนกว่านะครับ มันจะมันจะอ้วนกว่าสองตัวบนนะครับ สองตัวบนก็จะเป็นตัวที่ผอมนะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้เราเอาตัวนี้มาก่อนนะครับ ตัวสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมันจะมีสองข้าง ซึ่งเอาสี่เหลี่ยม มาใส่กับตัวนี้นะครับ ตัว ตัวอ้วนนะครับ ตัวคาน แล้วก็ เอาน็อตใส่ครับ ตรงนี้มันจะมีน็อตใส่อยู่นะครับ ก็ให้เราหมุนกับตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไป แค่พอตึงมือนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหมุนมากเกิน ตัวนี้จะยุบนะครับ หรือถ้าเราหมุนกับมือนะครับ หมุนแบบหมุนกับตัวนี้กับมือแล้วไม่ใช้อันนี้นะครับ จะทำให้ตัวนี้สีเสียนะครับ มันก็จะบี้นะครับ นี่ครับ เราก็ทำแบบนี้สี่ข้างนะครับ พอเราได้ปุ๊บให้เราใส่อันนี้ตั้งไว้เลยครับ ตัว ตัวขามันนะครับ นี่มันจะมีตัวขาอยู่ข้างล่าง นี่ครับ ตัวขามันหมุนเข้าไปเลยนะครับ สี่ข้างเหมือนกันครับ ก็ใส่ให้ครบทุกข้างนะครับ ก็พอใส่ครบทุกข้างเราก็จะได้เป็นโครงสี่เหลี่ยมนะครับ ทีนี้ให้เราวางตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีตัวเป็นสองตัวนะครับ ก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะเป็นสองตัวนะครับ แล้วก็ความสูงของมันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีข้อต่อตรงนี้ ก็จะสูงแค่แค่ตรงนี้นะครับ ก็ครึ่งหนึ่งที่เหลือค่ะตัวบนนี้จะเอามาสวมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาประกอบก่อนนะครับ แล้วเราก็ อ่าน็อตนะครับ เรื่องน็อตเดี๋ยวผมก็จะบอกก่อนว่าน็อตสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวที่เราประกอบตอนแรกจะยาวที่สุดนะครับสี่ตัว แล้วอีกแปดตัวนะครับ ที่เหลือก็จะตัวสั้นนะครับ พอเราอันนี้มาวางนะครับ ไอตัวนี้ น็อตนี้มันจะต้องมีน็อตตัวเมียนะครับ ก็คือ ให้เราใส่นะครับ ใส่ให้ทะลุไปฝั่งนี้ ก็จะมีน็อตตัวเมียอยู่ข้างล่างนะครับ ให้เราขันนะครับ ขันอย่าแรงนะครับ ถ้าขันแรงตัวนี้มันจะยุบลงไปนะครับ ตัวนี้มันจะยุบลงไป ถ้าเราขัน ขันแรงเกิน ตัวนี้มันจะยุบลง ตัวข้างล่างเนี่ยครับ มันจะบุบลงไป เอาแค่พอตึงมือนะครับ ทำแบบนี้สองข้างเลย แล้วก็ทีนี้เราอย่าขัน อย่าขันให้ตึงก่อนนะครับ แต่ว่าตอนคือคือถ้าขันให้ตึงอ่ะก็คือต้องต้องทำสองข้างก่อนนะครับ ถ้าใส่เราใส่ตอนแรกนี้อย่าเพิ่งขันให้ตึงมือให้มันพอหลวมๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเสียศูนย์นะครับ ตัวตัวนี้นะครับ พอเราวางสองตัวปุ๊บ แล้วก็เราเอาไอ้ตัวนี้มาครอบนะครับ แล้วเราก็ ขันอันนี้ก่อนนะครับ ทุกทุกตัวนะครับ ช่วงนี้ก็ขันแค่พอให้มันอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็ขันข้างบนต่อนะครับ สวมตัวนี้สวมสวมตัวนี้แล้วก็ ขันตัวข้างบนต่อนะครับ ก็เอาน็อตใส่เข้าไปมันก็จะมีรูอย่าหมุนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าหมุนจะทำให้สีตัวนี้เสียนะครับ มันสีกัน ให้ตัวนี้อยู่กับที่แล้วเราหมุนน็อตเต็นนะครับ ก็ พอ เราขันได้แล้วใช่ไหมครับ พอมันเป็นรูปเป็นร่าง เป็นโครงแล้ว ให้เราทยอย ทยอยขันมาจากข้างบนก็ได้ครับ ขันมากลางๆก่อนนะครับ ขันมากลางๆแล้วก็ แล้วก็มาข้างล่างครับ ตัวนี้ก็ล็อกเลยครับ ขันให้แน่น แล้วก็ขันฝั่งนู้นให้แน่น แล้วก็มาขันตรงนี้ให้แน่น แล้วก็มา ขันฝั่งนี้ให้แน่น แล้วก็ขันแน่นทุกจุดนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ราวนะครับ ตัว ตัวนี้ให้เราทำการใส่เลยก็ได้นะครับ มันจะเป็น พลาสติกที่ใส่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ให้เราทำการใส่ตรงนี้นะครับ ที่รู แล้วก็ ข้างบนนะครับ มันจะจะเป็นพลาสติก กลมๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกลมๆ ก็ให้เราใส่ที่หัวจุกเหมือนเดิมนะครับ ข้างบนสองข้าง ก็เท่านี้เราก็จะได้ราวตากผ้าแล้วครับ ราวแขวนผ้าสองเมตรนะครับ ก็เป็นสองชั้นเก็บผ้าได้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ ก็ใคร ถูกใจก็สั่งซื้อในลิงก์ได้เลยครับ